สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ผมตามที่สัญญากันไว้ครับทำการอธิบายวิธีการเล่น Warhammer โฟร์ตี้เค ใน เท็น Edition แบบคร่าวๆก่อนละกันเพราะละเอียดมันต้องมีเจาะลึกเรื่องความสามารถของต่างๆ แต่ว่าที่แน่ๆครับ คลิปนี้เนี่ย รวมทุกอย่างที่คุณควรรู้ก่อนเล่นและคุณสามารถเข้าใจการเล่นเป็น Battle Round ได้เลย มีอะไรบ้างนั้นมาดูกันครับ อันดับแรกครับผมก็คือเรื่องของการ รู้จัก phase ต่างๆครับ phase ต่างๆในเกมนี้แบ่งออกเป็น ห้า phase ครับ คือสมมติว่า เข้า turn เรา Battle Round เนี่ยหนึ่ง turn จะผลัดกันเล่นระหว่างเรากับฝ่ายตรงข้าม พอเข้า turn เราปุ๊บ Battle Round ของเราเนี่ย จะเริ่มที่ Command Phase ก็คือสั่งการต่างๆ Movement Phase ครับ เดิน วิ่ง Fall back พวกเนี้ยฮะ Shooting Phase คือยิง เดินเสร็จก็มายิงครับผม แล้วก็ Charge Phase คือพุ่งเข้าปะทะฝั่งตรงข้าม สุดท้ายครับก็คือ Fight Phase สู้กันแบบประชิดฮะ เริ่มที่ Command Phase ก่อน Command Phase ได้มี สอง step ก็คือเรื่องของช่วง Command คือช่วงสั่งการ เช่น เออผมมี Lion ครับ ผมสั่งใช้ออร่านี้ครับ ผมมีตัวนี้มันสั่งเพื่อนเราให้แบบใช้ Oath of Moment ได้ครับ ก็สั่งกันตรงนี้ มันจะบอกเลยว่า เฮ้ย ไอความสามารถของของ unit เนี่ย ใช้ได้ในช่วงไหน ถ้าบอก Command Phase คือช่วงนี้แหละครับ Command Phase ถัดมาครับเรื่อง Battle Shock ก็คือเรื่องของการ test ว่า เฮ้ย คุณสติแตกจากการต่อสู้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่า unit เราเป็น สิบ ตัว เขาเรียกว่า starting strength นะ ความแข็งแกร่งเริ่มต้น ช่วง Battle Shock เนี่ย ถ้าเกิดเราเหลือ ห้า ตัว มันยังถือว่าครึ่งหนึ่งอยู่ แต่ถ้าเกิดเหลือ สี่ ตัวปุ๊บโอ้ย ตกใจครับ แบบเพื่อนตายไปเยอะเนี่ย ก็ต้องทำการ Battle Shock Test ซึ่งถ้าเกิดทอยออกมาได้เกินกว่าค่า แอล ดี Leadership อะครับ จะถือว่าผ่าน ก็จะไม่ติด Battle Shock แต่ถ้าเกิดทอยมาแล้วได้ต่ำกว่า เช่น แอล ดี มัน หก บวก ทอยเต๋าดีหก สองลูก ออกมาได้ห้าอย่างเงี้ยฮะ ถือว่าไม่ผ่าน ติด Battle Shock นะครับ Battle Shock มีผลยังไงบ้าง อันดับแรกครับ โอ ซี ค่ายึดจุดเหลือศูนย์ อันดับสองครับ เมื่อทำการ des เอ่อ fallback จะติดเรื่อง desperate for ไอสักอย่าง ต้องทอยดูว่าจะหนีทัพหรือเปล่า อย่างที่สามครับ ใช้ gem stratagem กับมันไม่ได้ เพราะว่ามันตกใจมาก มันไม่มีสติในการรับคำสั่งครับ จึงใช้ gem กับมันไม่ได้ เนี่ยฮะ ผลเสียของ Battle Shock เอาแบบนี้ unit ตัวเดียวก็ไม่ต้อง test Battle Shock สิ ไม่ครับ สมมติว่า unit มีเลือดสิบเอ็ด ถ้าเหลือ หก ไม่ต้อง test ครับผม แต่ถ้าเกิด unit เลือดสิบเอ็ด เหลือ ห้า ต่ำกว่าครึ่งครับ ก็ต้องทำการ Battle Shock ที่ phase นี้ครับผม เพื่อดูว่า เฮ้ย มันสติแตกจากการต่อสู้หรือเปล่า เนี่ยฮะ ช่วงของ Command Phase ตามนี้เลย ถัดมาครับไปอย่างรวดเร็วคือ Movement Phase ครับผม ง่ายๆเลยฮะ เข้า phase นี้ปุ๊บ โอเคครับ ผม command เสร็จแล้ว ผม Battle Shock เสร็จแล้ว ผมจะเดินนะครับ unit นี้เดินเป็นตัวนี้ unit นี้เดินเป็นตัวนี้ครับผม ตามค่า move ครับ move หกคือเดินได้ หก นิ้ว ไม่ยากใช่ไหม move หกก็ หก นิ้วจบเลย แต่ถ้าเกิดว่า เฮ้ย ผมอยากจะวิ่งว่ะ คือมันมันเดินแล้วอะผมสามารถ advance ต่อได้ โดยที่ว่า advance ครับ ให้ทอย ดี หก หนึ่งลูก ออกเท่าไหร่เพิ่มระยะเดินเท่านั้นครับ เช่น ผมเดินแปดวืบ ผมอยากขึ้นไปตรงเนี้ย ทอย advance ครับ ต้องการสี่เพื่อขึ้นครับผม แบบมันสูงเป็นเนินสูงไง ทอยเอาปุ๊บได้สามก็ติดที่เนินครับ ขึ้นไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าทอยออกมาได้ห้า หกก็เดินขึ้นไปได้นะฮะเขาเรียกว่าเดินกับวิ่ง ซึ่งกติกาคือว่าถ้าเกิดคุณเดิน move ธรรมดาไม่ advance คุณ shooting ได้ แต่ถ้าเกิดคุณ move แล้วคุณ advance คุณจะไม่สามารถ shooting ได้ครับผม และคุณชาร์จต่อไม่ได้ด้วย ต่างกันนะ อีกกรณีหนึ่งคือ ถ้าเกิดคุณ advance ไปแล้วคุณใช้อาวุธเป็น assault มันจะมีความสามารถ assault อยู่ คืออาวุธจู่โจม คุณสามารถ move advance แล้ว shoot ได้ครับ ถ้าเป็นอาวุธชนิดนี้เท่านั้นนะฮะ เป็นอาวุธสำหรับคนที่แบบสายแบบเคลื่อนที่ไวอะ่ะ พวกไอ้อะไรนะ พวก White Scars ที่แบบขับมอเตอร์ไซค์ครับ จะชอบมีไอ้อาวุธ assault ที่ใช้กัน ถัดมาครับคือ reinforcement ครับ คือ move เสร็จปุ๊บก็ reinforcement ก็เอาตัว unit ที่เราสำรองไว้นอกเกมครับเข้ามาในเกม มีทั้งแบบ deep strike ก็คือแบบเข้ามาในเกมตรงไหนก็ได้ แต่ว่าต้องอยู่ห่างจากศัตรูเก้านิ้ว หรือเข้ามาปกติครับ ก็ห่างจากขอบหกนิ้วใน turn สองนะ ห่างจากขอบหกนิ้วแล้วก็ไม่ติดกับศัตรูเก้านิ้ว ถ้า turn สามสามารถเข้าจากขอบหกนิ้วฝั่งไหนก็ได้ครับผมเอาไว้แบบตลบหลังฝ่ายตรงข้ามอะไรเงี้ย ลองเลือกดูนะฮะตรงนี้ reinforcement น่าจะต้องมีคลิปแยกเพราะละเอียดพอสมควร นี่ฮะ อ่ะ ผมพูดถึง advance ไปแล้วคือ เดินแล้วสามวิ่งได้ด้วยด้วยการทอย ดี หก เพื่อดูระยะนะฮะ วิ่งแล้วชาร์จไม่ได้ shoot ไม่ได้ แต่ว่าถ้าเกิด assault ยิงได้ ส่วนอีกอันครับคือการ fall back ถอยครับผม เช่นว่า ตอนนี้เนี่ยคุณแบบอยู่ในเขตระยะ engagement กับศัตรูปะทะกันอยู่เนี่ย แล้วคุณต้องการจะ fall back ถอยออกมาเนี่ยครับ คุณสามารถถอย ไม่ต้องถอย คุณถอยจากตามระยะของ move ของคุณได้เลย ไม่เกินนั้น เช่น move แปดคุณจะถอยมาหกก็ได้ครับผม โดยมีกติกาอยู่ว่า ถ้าคุณถอยออกมา คุณต้องอยู่ห่างจาก engagement ของศัตรูตัวอื่นด้วย คุณจะถอยไปแบบชนกับศัตรูเลยไม่ได้นะ อันนี้ผิดผิดกฎ หรืออีกกรณีครับ คุณสามารถถอยผ่านฝูงศัตรูได้ เช่นศัตรูมันล้อมเราอยู่คุณเฮ้ยต้องฝ่าวงล้อมไปแล้ว ถอยเลยสิบตัวผ่านฝูงศัตรูไปทำได้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณ fall back ผ่านฝูงศัตรู คุณต้องทอยเต๋าตามจำนวน unit ที่คุณมีครับ ออกหนึ่งออกสองก็คือตาย auto เลยฮะ อันนี้เป็นกฎที่มันเขียนอยู่ข้อ B เนาะ ทุกโมเดล test หมดครับผมว่าเหมือนวิ่งฝ่าฝูงศัตรูไปครับ ถอยหนีนะฮะ ก็มีโอกาสที่จะตายสูงมาก ก็ต้องเลือกว่าจะถอยยังไงนะครับ อันนี้คือกฎของในเล่ม Core Rulebook นะครับ อีกอย่างนึงคือถ้าคุณ fall back ถอยไปแล้วเนี่ย คุณจะติดข้อเสียอย่างหนึ่งคือ คุณจะไม่สามารถชาร์จหรือ shooting ได้ใน phase ไอใน turn ใน battle round นั้น ก็เรียกว่าข้อเสียค่อนข้างเยอะถ้าเกิด fall back เพราะว่าคุณอยู่ในดงล้อมศัตรูแหละ แต่บาง unit เช่น Ultramarine เนี่ย ทัพ faction Ultramarine เนี่ยฮะ ตอน nine edition เนี่ยมีความสามารถคือ fall back แล้วยิงได้นะ ผมจำไม่ผิด เออ ก็เหมาะคนที่แบบมีกลยุทธ์เยอะๆแล้วกัน ถัดมาดูต่อเลยดีกว่า Transport ครับผมอันนี้เป็นเรื่องของการขนส่ง มันมีรถถังบางอย่างเครื่องบินบางอย่างที่ขนขนคนได้ หลักการก็คือ ถ้าคุณมี unit อยู่ในรถถังคันนั้น แล้วรถถังอยู่กับที่ไม่เคลื่อนที่ คุณ embark ปล่อยตัว unit ออกมา unit ที่ปล่อยออกมาครับ จะอยู่ห่างจากรถถัง สาม นิ้ว แล้วก็สามารถเดินได้วิ่งได้ยิงได้ตามปกติ เหมือนกับโผล่มาพร้อมลุยอ่ะเออปกติ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเอารถถังนั้นเคลื่อนที่ไปแล้ว คุณปล่อย unit ออกมา มันเดินต่อไม่ได้นะครับ ระยะมันจะเวอร์ไปครับ ยกเว้นบาง unit ที่มีความสามารถพิเศษที่บอกว่าลงมาจากรถถังแล้วชาร์จได้นี่อีกตัวอีกเรื่องหนึ่งแต่ปกติคือ ถ้ารถถังเคลื่อนที่แล้วปล่อยตัวออกมา เต็มที่ก็ยิงได้ แต่ว่าชาร์จอะไรไม่ได้ ส่วนอีกกรณีคือเขาเรียก firing deck ครับ เป็นความสามารถของรถถังคือ มันจะเป็น firing deck กับตัวเลขข้างหลังเช่นห้าเงี้ยฮะ คุณเอา unit ใส่ไปห้าเออกี่ตัวก็ตามเนี่ย เวลารถถังประกาศ shooting คุณสามารถให้ unit บนรถถังอะฮะยิงช่วยได้นะ ตามจำนวนตัวเลขของ firing deck ที่มันบอกไว้ ก็ช่วยยังไงเหรอ ช่วยเรื่องที่ว่าแบบเฮ้ยรถถังมันแข็งแกร่งถูกป่ะ toughness มันเยอะ ถ้าเกิดคุณเอาตัวบางๆใส่เข้าไปแล้วยิงออกมาเนี่ย มันจะได้เปรียบ เพราะว่ายิงด้วยความแรงของพลปืนที่เก่ง แต่รับ damage ด้วยรถถังที่แข็งแกร่งครับผม toughness เยอะ ต่อมาครับ shooting phase ครับผม ง่ายๆเลยครับ เลือกเป้าหมายที่ยิงได้ เอ้ย เลือก unit ของเราที่สามารถยิงได้คือไม่ได้ advance มาฮะ ไม่ได้ fall back มา จากนั้นก็เลือกเป้าหมายที่จะยิง แล้วก็ยิง แล้วก็ทำซ้ำจนครบทุก unit ที่อยากจะยิง จบ อ่ะ แล้วเรายิงทำยังไงอ่ะ อันดับแรกครับต้องเช็คเรื่อง hit roll ว่ายิงโดนหรือเปล่าครับผม เช่น Guilliman ยิง Lion ครับ เวลายิงเนี่ยไม่สนนะว่าฝ่ายตรงข้ามอ่ะ มีค่าอะไรบ้าง เรื่อง to hit เนี่ย เช็คดูว่าเราแม่นแค่ไหน อย่างอาวุธประชิดครับใช้ค่า บี เอส นะ อาวุธ melee หรือประชิดตัวเนี่ย ผมพูดผิดป่ะ อาวุธยิงระยะไกล ใช้ค่า บี เอส Ballistic Skill ครับ อย่าง Guilliman ที่วงไว้คือ สอง บวก ถ้าทอยเต๋า to hit ครับ Attack สองครั้งคือ สอง นัดนะ ทอย สอง ลูกออก สอง เกิน สอง ขึ้นไปทั้ง สอง ลูกคือโดน ถ้า สอง บวกคือ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เอ้ย ไม่ใช่ที่พูดผิด สอง สาม สี่ ห้า หก คือโดนหมด แต่ถ้าเกิดออก หนึ่ง คือ auto fail นะครับ ไม่โดน ทอยออกสองคือโดน ซึ่งมันมีค่าแปลกๆ เช่นของไอ้ Smoke Screen เนี้ย มันจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามลบหนึ่งฮิต ลบหนึ่ง to hit ได้ด้วย แปลว่าถ้าเกิดเจอท่าลบฮิตเนี่ย คุณต้องมีท่าบวกฮิตเอาไว้แก้ เช่นเขาบอกว่าลบหนึ่งครับ จากเดิมคุณทอยสองโดน คุณต้องทอยให้ได้สามถึงจะโดน แต่ถ้าเกิดคุณมีท่าบวกฮิตเข้าไปสวนเข้าไปเนี่ย มันก็จะหักล้างกันก็คือสองบวกเหมือนเดิมครับ ว่าโดนหรือเปล่า กติกามีอยู่ว่าคุณไม่สามารถบวกฮิตหรือลบฮิตของฝ่ายตรงข้ามได้มากกว่าหนึ่ง เช่น คุณมีออร่าบวก hit มี gem บวก hit บวกไปสองฮิตครับ ก็จะสูงสุดได้แค่บวกหนึ่งนะ แต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามบอกว่าผมมีท่าลบหนึ่งฮิตครับ แล้วก็มีออร่าลบหนึ่งฮิตครับผม เป็นลบสองไม่ได้นะฮะ เต็มที่ได้แค่บวกหนึ่งหรือลบหนึ่ง ให้เอาไอ้ที่ modifier หรือตัวแปรที่มันเปลี่ยนแปลงเนี่ยมาบวกลบมันก่อน เหลือเท่าไหร่ดูว่าบวกหรือลบ แล้วจากนั้นก็ดูว่าเกินหนึ่งหรือเปล่า ถ้าเกินหนึ่งปัดให้เหลือแค่หนึ่งนะครับ ต่อมาครับ เมื่อกี้เรา hit roll เช็คว่ายิงโดนไหม ต่อมาคือ wound roll ครับผม เช็คว่ายิงเข้าไหม เช็คยังไงล่ะ เอาค่า strength ของอาวุธครับ ผมวงไว้แล้ว สมมติว่า Guilliman ใช้ Hand of Dominion ยิงใส่ Lion ครับผม strength หก Lion toughness เก้า แปลว่า strength น้อยกว่า toughness ครับผม ก็ไปดูที่ตาราง ตรงนี้เห็นไหมตาราง wound roll เนี่ย ถ้า strength น้อยกว่า toughness ต้องทอย ที่ห้าบวก เอ้ยสไลด์ผมผิดว่ะ เดี๋ยวนี้ผมแก้นะ ต้องทอยที่ห้าบวกครับผมผมผมพิมพ์ผิด ถ้าเกิดทอยได้หนึ่งถึงสี่ยิงไม่เข้า ถือว่ายิงไม่ทะลุ สไลด์ผิด ขอโทษด้วยครับ เดี๋ยวแก้เป็นห้าบวก โอเค แต่ถ้าเกิดว่าคุณ strength เยอะกว่า toughness คุณทอยที่สามบวก ถือว่าเข้าเลย ถ้าเกิด strength กับ toughness เท่ากัน ทอยที่สี่บวกครับผม นานๆจะเจอแบบยากๆคือ strength เยอะกว่า toughness สองเท่า เช่น toughness ของ Lion เก้าอาวุธเมียหนึ่งมันยิง strength สิบแปดเงี้ยสองเท่า ทอยสองบวกยิงเข้าเลย หรืออย่างอย่างเช่นอาวุธปืนของพวกแบบทหารราบเนี่ย มันยิงแค่เออ strength strength สี่เงี้ย แต่ว่าไอตัว Lion เนี่ย toughness เก้า toughness เกินกว่า strength เท่าตัว ดังนั้นเนี่ย มันจึงจะต้องทอยให้ได้อย่างน้อยหกครับผม strength น้อยกว่า toughness สองเท่า ทอยหกบวกถึงจะยิงเข้านะฮะ แปลว่าพวกที่มี strength เยอะมันดีตรงที่ว่าเวลาโดนยิงโดนฟันเนี่ยครับ โอกาสที่จะโดน to wound มันจะน้อยลง อ่าเดี๋ยวตรงนี้ผมจะไปแก้ในสไลด์อีกทีหนึ่ง ถัดมาครับ saving เช็คว่าป้องกันได้ไหม ง่ายๆครับผม ดูค่า save ของเราของฝ่ายป้องกัน save เท่าไหร่ครับ ไปดูอาวุธของฝ่ายโจมตีด้วยว่ามัน เอ พี เท่าไหร่ เอ พี คือเจาะเกราะครับผม Armor Penetration สอง บวกสอง เป็น สี่ ครับ แปลว่า Lion ทอยที่ สี่ บวกเพื่อป้องกัน แต่ฝ่ายป้องกันนี่เลือกได้ว่าใช้เป็นป้องกันปกติ save ปกติ หรือว่าใช้เป็น invulnerable save ผมเรียก invul save แล้วกันนะ อย่าง Lion เนี่ย invul save ที่ สาม บวกแปลว่า เฮ้ย ถ้าเกิดใช้ป้องกันธรรมดาเนี่ย มัน ต้อง สี่ บวกนะ แต่ถ้าใช้ invul save สาม บวกเองก็ประกาศครับ ใช้ invul save ครับผม ทอยออก สาม ขึ้นไปก็ป้องกันได้เลย ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ Mortal Wound save ไม่ได้นะครับ ทุกทุกกรณีนะ ทำให้ใน ten edition เนี่ย invul save มีค่ามาก ถ้าไม่เจอ Mortal Wound และทำให้ Mortal Wound มีค่ามากเวลาที่ต้องเจอพวกที่มี invul save ครับผม Charge phase อันนี้ง่ายครับผม คุณเดินเสร็จปุ๊บ ไม่ได้วิ่งนะ คุณยิงเสร็จแล้วอะไรเสร็จปุ๊บ จะวิ่งไปตีเขาแล้วคราวนี้ จะชาร์จเขาแล้ว ก็เลือก unit ที่ชาร์จได้ จากนั้นก็เลือกเป้าหมายครับผม ที่ไม่เกิน สิบสอง นิ้ว ทอยที่หก สองลูก ถ้า ออกรวมกันแล้ว เท่ากับหรือมากกว่าระยะที่ชาร์จถึงครับ จะทำถือว่าชาร์จสำเร็จ ก็ให้ขึ้นที่ unit เราไปติดกับศัตรูครับผม ถ้าชาร์จพลาดอยู่ที่เดิม ทำซ้ำจนครบทุก unit ที่ต้องการครับ แล้วเข้าสู่ fight phase Fight phase คือ พอคุณชาร์จเสร็จปุ๊บ มันจะไปอยู่ใกล้ๆกับศัตรูถูกป่ะ ให้ทำการ pile in นะผม ขยับ unit ในระยะประมาณ สาม นิ้วเพื่อจัดเรียงให้เข้าระยะการโจมตีที่ถูกต้อง แล้วก็โจมตีด้วยอาวุธประชิดครับ อาวุธ melee ก็เลือกอาวุธครับ ใช้อาวุธอันไหน แล้วก็เลือกว่าอาวุธนี้ตีใคร แล้วก็ทำการโจมตีครับ ทอย to hit to wound แล้วก็ save ตามลำดับ จากนั้นเมื่อตีเสร็จปุ๊บ ถ้าเกิดมี unit ศัตรูตายไปอะไรเนี้ยฮะ ก็ให้ขยับตัว unit ของเราเนี่ย consolidate เข้าไปใกล้กับเขามากขึ้น ให้มันชิดที่สุดครับผม เสร็จแล้วเรียบร้อยครับผม พอจบ fight phase ทุกตัว ผมไม่มีอะไรทำแล้วก็บอกว่าจบ turn ครับ แล้วเข้าสู่ turn ของอีกฝ่ายหนึ่ง โอเคครับ นี่คือวิธีการเล่นแบบง่ายๆฮะ เดี๋ยวผมแจกสไลด์นี้ในช่อง เอ่อ description นะ ถูกใจก็ไลค์ subscribe ด้วย ใครใจดีก็ super thanks มาหรือว่า donate อะไรแล้วแต่แหละครับ ผมมีซุปไอ้อะ Super Chat ป่ะ เออ นั่นแหละ จะเป็นว่าคุณอย่างมาก ก็รีบทำให้ แบบคร่าวๆให้เข้าใจกันนะฮะค่ะหรือยังไงขออภัยด้วย เดี๋ยวสไลด์ที่ผิดผมจะแก้ให้ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ brother.